ลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะเดือนที่นะครับมีการขยับย้ายของดาวอยู่ไม่น้อยทีเดียว อย่างแรกเลยดาวอังคารย้ายมาทับลัคนาราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ ไปได้ปัญจมหาบุรุษโยคด้วย หมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นความสำเร็จต่างๆแล้วก็มีดาวศุกร์ กับดาวอาทิตย์ที่จะย้ายออกในวันที่ นะครับศุกร์ย้ายวันที่สิบสี่มิถุนายนอีกวันหนึ่งคือดาว อาทิตย์ย้ายสิบห้ามิถุนายน แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือดาวพุธดาวพุธย้ายตั้งแต่สิบมิถุนายนการขยับย้ายของดาวตรงนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษ ชะตาชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องของการเจรจาต่อรองในเรื่องของงาน นะครับซึ่งก็จะมีความสำเร็จได้ผลดีเพราะดาวพุธไปได้เกษตราธิบดีแล้วไปอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำซึ่งก็หมายถึงการเจรจาอยู่แล้วทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสำเร็จดีไม่น้อยเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาต่อรองต่างๆในเรื่องของการงาน อย่ากระนั้นเลยชาวลัคนาราศีเมษดาวอังคารที่ทับลัคนาราศีของคุณอยู่นั้นก็ไปโยกกับดาวศุกร์ด้วย ซึ่งศุกร์กับอังคารนั้นเป็นคู่มิตรกันก็ส่งผลให้นะครับชาวลัคนาราศีเมษ จะไปไหนมาไหนเป็นที่ถูกตาต้องใจแก่ผู้ที่พบเห็น หนึ่งถึงห้า การเจรจาเรื่องงานมีดีเทลค่อนข้างจะเยอะบางอย่างอาจจะต้องให้ลูกน้องบริวารช่วยนะครับอย่าไป one man show woman show นะเหนื่อยไตหาเลยต้องใช้ลูกน้องบริวารคอยช่วย support ช่วยอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็จะสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น หกถึงสิบ ช่วงนั้นชาวลัคนาราศีเมษยังมีความสำเร็จอยู่แต่ว่าต้องระวังสุขภาพร่างกาย ดูเหมือนกับจะเจ็บป่วยง่ายไม่ค่อยสบายนะครับเป็นนู่นเป็นนี่อยู่เหมือนกันในช่วงวันที่หกถึงสิบและพอสิบเอ็ดจนถึงสิบห้า วาสนาในเรื่องของงานยังมีความสำเร็จต่อเนื่องแต่ใช้จ่ายสิ้นเปลืองโคตรๆเลยไปดูในช่วงสิบเอ็ดจนถึงสิบห้า ช่วงนั้นรายจ่ายเยอะชาวลัคนาราศีเมษเห็นไอ้นู่นก็อยากจะ F เห็นไอ้นี่ก็อยากจะ F เห็นไอ้นั่นก็โอ๊ยกำลังเป็นช่วงลดกระหน่ำกูก็ไปกระหน่ำด้วยโอ้โหแม่งเอ้ยทีเนี้ยรายจ่ายเพียบนะฮะแต่ก็ช่างมันเถอะเป็นความสุขก็จะไปสนใจอะไรเราเนาะเพราะว่า ชาวลัคนาราศีเมษจะแก้ปัญหาความจุกจิกหงุดหงิดใจเรื่องอื่นๆด้วยการไปช้อปปิ้งไปดูนะสิบเอ็ดจนถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบงานยังมีความสำเร็จต่อเนื่องและช่วงนั้นเริ่มที่จะพยายาม นะครับ control ในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดียิ่งขึ้น นะชาวลัคนาราศีเมษ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นความรักก็จะกลับมา happy นะครับมีความสำเร็จมีความสบายใจยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบ ช่วงนั้นคุณนะครับ นะครับจะมีความรู้สึกถึงความปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจมากขึ้นในเรื่องของความรักและเรื่องส่วนตัวแต่ว่าคุณจะไม่ happy เกี่ยวกับภาระเรื่องงานที่บานเบอะเลย ภาระเรื่องงานเยอะมาก นะครับจุกจิกทีเดียวนะฮะภาระเรื่องงานต้องแก้ไขต้องจัดการค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นะครับและนี่ก็คือชาวลัคนาราศี เมษ พอมาพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็อดที่จะอธิบายต่อไม่ได้ว่าดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปอยู่กับดาวคู่ธาตุและคู่สมพล การเงินยังเป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีเมษ happy อยู่ นะครับ happy สบายใจอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นจะ จุกจิกยุ่งยากในเรื่องการเงินแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าคุณแค่คิดเครียดในเรื่องของ อะไรในเรื่องของ อืม ญาติพี่น้องหรืออะไรต่างๆเนี่ยมานำความยุ่งยากใจตรงนี้มาให้ไอ้ลำพังใช้จ่ายเองถึงจะเอฟของซื้อของยังไงก็ตามคุณก็ยัง happy มีความสุขของคุณอยู่เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณแต่ไอ้ที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนอื่นแล้วมาวุ่นวายกับคุณนี่แหละที่คุณไม่ happy นะครับ ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถูกใจหรือมาชอบพอกัน นะมีความเป็นไปได้แล้วก็จะโดดเด่นมากๆในช่วงจากวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนไปแล้ว ยี่สิบ มิถุนายนไปแล้วคุณจะแฮปปี้มีความสบายใจขึ้นปลอดโปร่งขึ้น ดีขึ้นในหลายๆประการ นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วจะเอาใจใส่ดูแลกันมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีเมษมีปัญหาจุกจิกไม่น้อยเรื่องความรักเพราะว่าบางทีแล้วตึงๆมึนๆใส่กัน บางคนก็ถือทิฐิ เธอง้อก่อนฉันง้อก่อนอะไรแบบนี้ครับทำให้มันมีความขุ่นมัวอยู่ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วในเดือนมิถุนายนตามดาวที่เดินแบบนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดี คิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการนะครับไปก่อนนะสวัสดีครับ